สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กาดจริงใจมาร์เก็ตค่ะ ที่นี่นะคะรายล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่มค่ะทำให้บรรยากาศเนี่ยเย็นสบายแล้วก็ชิลๆเหมาะกับการเดินแบบเป็นส่วนตัวและไม่แออัดด้วยนะคะ แถมยังได้กลิ่นอายของความเป็นเมืองเหนืออีกด้วยค่ะไปะเดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยดีกว่า ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านเห็ดหอมค่ะ หรือร้านที่คนเชียงใหม่มักเรียกกันว่าร้านลูกชิ้นหน้าวอร์มอัพค่ะ โดยปกตินะคะ ร้านนี้มักเปิดตอนกลางคืนค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากกินตอนเช้านะคะ สามารถมากินได้ที่นี่เลยค่ะ ตลาดจริงใจมาร์เก็ตค่ะ อร่อยมาก น้ำจิ้มแล้วก็ความเป็นของทอดอะเข้ากันมาก อืม ของคาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปต่อกันที่ของหวานกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ร้านไอศครีมนะคะ ชื่อร้านผึ้งผลิตค่ะ เป็นไอศครีม soft serve รังผึ้งแท้ค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงจะหอมหวานขนาดไหนไปชิมกันเลย ได้มาแล้วนะคะ ไอศครีมรังผึ้งสดค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะคะ อืมรสชาติแบบเออรังผึ้งหอมหวานแล้วก็เข้ากับไอศครีม two-tone มากเลยค่ะ สำหรับพี่ๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจอยากทานไอศครีมนะคะ มีขายที่นี่นะคะ ในตอนหกโมงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะ แล้วก็ในตอนเย็นนะคะ ขายที่มอสเปซค่ะสี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นกาแฟไนโตรนะคะ อืมรู้สึกถึงความแบบมีแก๊สอะไรเงี้ยเออรู้สึกแบบรสชาติแปลกใหม่ดีค่ะ ถ้าเกิดใครอยากมาลองกาแฟไนโตรนะคะ สามารถมาได้ที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านคำสุขสโลบาร์ค่ะ ค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านงานคราฟต์ค่ะ ที่ใช้ผ้าย้อมครามนะคะ มาทำเป็นนี่ค่ะ ตุ้มหูอ่าพวกอ่าสร้อยคอกำไลแล้วก็พวกโมบายค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีตุ๊กตาด้วยค่ะ เนี่ยน้องหมีน่ารักมากเลยเนี่ย ค่ะที่นี่นะคะก็มีร้านขายต้นบอนไซด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีต้นกระบองเพชรด้วย ถ้าเกิดใครนะคะ อยากซื้อไปเป็นของฝากเอาไปวางตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่เป็นงาน handmade นะคะทำมาจากผ้าฝ้ายกับผ้าลินินค่ะ เขามีแบบว่าหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์มากเลยนะคะ มาอุดหนุนงาน handmade กันเยอะๆนะคะ ค่ะ ตลาดในนี้นะคะจะเป็นตลาดขายผักออร์แกนิกค่ะ ทุกอย่างออร์แกนิกปลอดสารพิษ แล้วก็ปลอดภัยสุดๆไปเลยค่ะ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงด้วยนะคะ เขาทำเป็นโครงการหรือว่าเป็นอะไร ปลูกเอง อ๋อปลูกเองเลยเหรอคะ ที่นี่เขาเปิดพื้นที่ให้ศิลปินช่างฝีมือเกษตรกรในภาคเหนือได้มาขายของกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนกิจการและสังคมด้วยค่ะ เหมือนมชของเราเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอยากสนับสนุนมของเรา สามารถติดต่อได้ที่เพจนักศึกษาเก่าสัมพันธ์มชได้เลยค่ะ